สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆมาชมไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3ค่ะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะคะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ไผ่นะคะ ที่สามารถทานหน่อสดได้นะคะ ตัวนี้ รสชาติ หวานกรอบอร่อยนะคะ เขาไม่มีสารไซยาไนด์นะคะ ก็เลยทำให้เขาสามารถทานหน่อสดได้ ไผ่ชุดนี้ลำต้นสมบูรณ์ค่ะ แข็งแรง รากทะลุถุงเลยนะคะ ไผ่ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลเปลี่ยนค่ะ อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3ค่ะ เป็นที่นิยมและสนใจในการนำไปปลูกค่อนข้างมากนะคะ ตัวนี้มีพี่ๆหลายท่านติดต่อกับทางสวนเข้ามาก็เยอะค่ะ สอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่ค่ะ และสายพันธุ์ไผ่นะคะ แล้วก็นำไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3ค่ะกลับไปปลูก ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3ของทางสวนนะคะ เหลืออีกไม่มากนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆคุณพี่จากอำเภอใกล้เคียงทางกับทางสวนนะคะ ติดต่อทางสวนมาค่ะ และมัดจำไว้นะคะ ปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะมารับที่สวนแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ไผ่บงหวานเบอร์3ของเราเหลือจำนวนไม่มากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอดไลน์ 091 ค่ะ 0515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ